เมื่อพระอิศวรทราบว่านางการอัคคีได้สาปนางสวาหะให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกิ่งไม้กินลมอยู่ที่เนินเขาจักรวาลก่อนตนเองจะกลายเป็นแผ่นหินไปตามคำสาปของฤาษีโคดมสามีพระอิศวรจึงมีความคิดให้นางมีบุตรเพื่อแบ่งกำลังกายของตนไปเกิดเพื่อรอคอยรับใช้พระนารายณ์อวตารลงไปปราบยักษ์ทศกัณฐ์จึงสั่งให้พระพายเจ้าแห่งลมและพายุพัดหอบเอาพลังแห่งพระอิศวรบรมนาถรวมทั้งเทพศัตราวุธทั้งสามอย่างได้แก่คฑาเพชรตรีเพชรและจักรแก้วของพระองค์ไปเข้าปากนางสวาหะผู้ยืนกินลมที่เนินเขาจักรวาลให้เกิดออกมาเป็นวานรที่มีพละกำลังอันเกรียงไกรด้วยอำนาจกำลังของพระพายจึงหอบเอากำลังและอาวุธเหล่านั้นเข้าปากนางสวาหะเกิดบุตรเป็นลิงในครรภ์ของนาง โดยที่คฑาเพชรกลายเป็นกระดูกสันหลังตลอดหางของวานรน้อยทำให้เหาะเหินเดินอากาศได้ราวกับลมพัดส่วนตรีเพชรสุรการเป็นร่างกายมือเท้าเวลาจะสู้รบกับผู้ใดให้สามารถดึงเอาตรีเพชรสุรการนี้ออกมาจากอกของตนเองได้ส่วนจักรแก้วนั้นกลายเป็นส่วนหัวของวานรอาวุธทั้งสามนั้นก็ผสานกลายเป็นบุตรของพระพายในครรภ์นางสวาหะครั้นนางสวาหะมีครรภ์มาได้สิบเดือนแล้วกลับยังไม่คลอดทารกน้อยยังคงอยู่ในครรภ์ของนางต่อไปจนครบสามสิบเดือนจึงได้ฤกษ์คลอดตรงกับวันอังคารปีขานเดือนสามเวลาพลบค่ำพระอาทิตย์อับแสงฉานพญาวานรก็คลอดจากครรภ์โดยเหาะออกมาจากปากนางสวาหะขึ้นสู่เวหามีสีหน้าแปดมือรูปร่างสูงใหญ่กายขาวผ่องรัศมีโชติช่วงลอยอยู่ตรงหน้าพระมารดาอ้าปากหาวออกมาเป็นดวงดาวและดวงเดือนหนุมานผู้ได้ชื่อว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนมีเขี้ยวแก้วขนเพชรกุณฑลแสดงฤทธาอยู่บนฟ้าเสร็จแล้วจึงลงมากราบมารดาและพระพายผู้ที่หมายว่าเป็นบิดาพระพายจึงให้พรพร้อมตั้งชื่อให้ว่าหนุมานนางสวาหาเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นลิงก็พ้นจากคำสาปของแม่แล้วจึงอุ้มลูกน้อยมาแนบอกให้กินนมร่ำร้องคร่ำครวญว่าน่าอนาถนักลูกเกิดมาแม่กลับไม่มีอะไรจะให้ไร้ญาติขาดมิตรมิอาจเลี้ยงดูได้จำต้องฝากลูกไว้กับพระพายผู้บิดาแล้วจึงสั่งเสียว่าผู้ใดที่เจอเจ้าแล้วกล่าวทักถึงเขี้ยวแก้วกุณฑลขนเพชรที่มีอยู่ในกายหนุมานผู้นั้นคือนารายณ์อวตารจงถวายตัวเป็นข้าบาทรับใช้เมื่อได้รับพรจากบิดาจดจำคำสั่งเสียของแม่แล้วหนุมานก็เหาะออกไปสำแดงฤทธิ์อยู่กลางเวหาโดยไม่เกรงกลัวผู้ใด เมื่อเหาะมาถึงสวนของพระอุมาเทวีชายาพระอิศวร เห็นผลหมากรากไม้มากมายก็ดีใจตามประสาลิงรีบเหาะเข้าไปหักเก็บกินอย่างสุขใจฝ่ายพระอุมาประทับอยู่ท่ามกลางนางสนมสาวสวรรค์เห็นวานอนน้อยเข้าหักเก็บผลไม้ทำลายอุทยานสวรรค์ก็ไม่พอใจโกรธจึงด่าว่าสาปแช่งออกไปเจ้ามันแค่เดียรัจฉานตัวน้อยอวดหาญไม่เกรงกลัวใครแม้แต่ข้าผู้เป็นชายาพระอิศวรกูขอสาปให้มึงมีฤทธิ์เหลือน้อยถอยลงกึ่งหนึ่งให้สมกับเที่ยวว่าอวดอ้างฤทธากล้าหาญมิได้เกรงกลัวผู้ใดเดรัจฉานเอ๋ยเมื่อหนุมานได้ยินเสียงตวาดดังมาก็ตกใจจึงตอบไปว่าตัวข้านั้นข่าวนักหาทราบไม่ว่านี่เป็นสวนของชายาผู้เจ้าโลกาคิดว่าเป็นป่าจึงเข้าเก็บกินผลไม้เอาตามแต่ใจโทษจากความประมาทครานี้ถึงตายด้วยรู้เท่าไม่ถึงการขอได้โปรดเมตตาพระอุมาเทวีมีจิตสงสารจึงตอบกลับไป อันวาจาของข้านั้นเป็นประกาศสิทธิ์ดุจเหล็กเพชรสลักหินผาจะให้คืนวาจาคงไม่ได้แต่จะให้พรเพื่อผ่อนปรนเมื่อใดที่พระนารายณ์เสด็จจากเกษียณสมุทรอวตารไปเป็นพระรามได้ลูบหัวเจ้าไปตลอดถึงปลายหางพละกำลังฤทธาจะกลับมาดังเดิมแล้วหนุมานก็เหาะกลับไปใช้ชีวิตในถ้ำที่ป่าหิมพานต์ฝ่ายพระพายผู้บิดามีจิตคิดถึงลูกก็เหาะไปหิมพานต์พาหนุมานมาเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรราชเมื่อพระองค์เห็นท่าทางกล้าหาญคล่องแคล่วของหนุมานจึงคิดว่าลิงเผือกน้อยนี้เหมาะสมแก่การเป็นขุนศึกคู่ใจพระนารายณ์อวตารจึงสอนมนต์พิธีต่างๆให้แก่หนุมานทั้งแปลงกายหายตัวอยู่ยงคงกระพันต่างๆจนครบถ้วนกระบวนความจึงมอบพรศักดิ์สิทธิ์ว่าจงมีอายุยืนยาวตราบกาลปวสานแม้นตายหากลมพัดต้องกายก็จักฟื้นคืนจากนั้นหนุมานก็คอยเฝ้ารับใช้ติดตามแทบเบื้องบาทพระอิศวรเรื่อยมาในระหว่างนั้นพระอิศวรได้ใช้เหงื่อใครมาปั้นและเสกให้เป็นลิงอีกตัวให้เป็นเพื่อนหนุมานชื่อชมพูพานมีความสามารถเรื่องการปรุงยาเป็นอย่างดีเมื่อหนุมานร่ำเรียนวิชาจากพระอิศวรจนเก่งกาจพระอิศวรจึงเรียกให้พาลีและสุครีพซึ่งเป็นน้องต่างพ่อของนางสวาหะให้มารู้จักกับหนุมานผู้เป็นหลานเนื่องจากพาลีและสุครีพครองเมืองขีดขินยังไม่มีลูกพระอิศวรจึงยกให้ชมพูพานเป็นลูกบุญธรรมพร้อมกับสั่งไว้ว่าให้ชมพูพานเป็นผู้คอยช่วยเหลือทัพพระรามในเรื่องของการปรุงยาต่างๆในคราวเพลียงพล้ำให้กับฝ่ายยักษ์แล้วสี่วานรก็พำนักอยู่ที่เมืองขีดขินสืบมาในขณะนั้นท้าวมหาชมพูพยวานรผู้ครองนครชมพูมีมเหสีชื่อนางแก้วอุดรอยู่กินด้วยกันมานานปีก็ยังไม่มีวี่แววจะมีลูกสืบสกุลพระอิศวรจึงประทานวานรนิลพัฒน์กายสีดำดั่งสีนิลซึ่งเป็นลูกของพระการมาเป็นหลานให้เลี้ยงดูผ่อนคลายความเหงาได้บ้างต่อไปภายภาคหน้านิลพัฒน์ผู้มีกายสีดำสนิทผู้นี้จะเป็นอริกับหนุมานลิงเผือกผู้มีกายขาวผ่องเท้ามหาชมพูเป็นพญาลิงผู้มีฤทธิ์มากจนได้ชื่อว่าไม่เคยก้มหัวให้กับผู้ใดทั่วทั้งสิบทิศที่จะยกมือบังคมไหว้ก็มีแต่เพียงพระอิศวรนาถาและพระนารายณ์เพียงเท่านั้นสนิทสนมกับพาลีเจ้าเมืองขีดขินรักใคร่ไปมาหาสู่กันเป็นประจำและจะเป็นแรงสนับสนุนกองทัพพระรามด้วยเช่นกัน
เพิ่มเติม อย่าจำสลับกันนะ ชื่อมันคล้ายๆกัน ท้าวมหาชมพู ท้าวชมพู ชมพูวราช เป็นพญาลิงเจ้าเมืองชมพู ส่วนชมพูพาน ลิงที่เกิดขึ้นจากเหงื่อไคลพระอิศวร เพื่อนเล่นของหนุมาน และเป็นลูกบุญธรรมของพาลี อยู่เมืองขีดขิน